ถ้าใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ หนิงคิดว่าวันนี้เนี่ยจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงาน higher self อะไรก็แล้วแต่ ท่านอยากจะสื่อสารถึงคุณผ่านไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งพลังงานที่หนิงสัมผัสได้ในวันนี้เนี่ย มันเป็นคำพูดคำพูดหนึ่งที่เขาอยากจะบอกคุณว่า หยุดคิดว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กสักทีเหอะนะคะ คำพูดนี้กระแทกเข้ามาในใจเลยนะ แบบว่าบางคนเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองไร้ความสามารถ ไม่มีความสามารถไม่เก่งนะคะ ทั้งๆที่ตัวคุณมีศักยภาพมากกว่านั้น ทั้งๆที่ตัวคุณเนี่ยไปได้ไกลมากกว่านั้นน่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะกล้าก้าวไปจริงๆ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้มันเหมือนมีกรอบบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะอะไรไม่รู้นะนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอยากจะบอกว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง บางคนงอกช้า บางคนงอกเร็ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะ คนบางคนเกิดมาโตช้ากว่าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้มีความสามารถหรือศักยภาพในการทำสิ่งต่างๆนะคะ และอย่าเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานของตัวเองนะ มันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบตัวเองแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณใจห่อเหี่ยวลง ไพ่ใบนี้เขามาบอกว่าแต่ละคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นจงอย่าไปปีนภูเขาของคนอื่น นะ มันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายถึงว่าอย่าเอาความเป็นตัวตนของเราเนี่ยไปทำเป้าหมายตามคนอื่นนะคะ จงกล้าที่จะเลือกภูเขาของตัวเราเองที่มันเป็นของเราจริงๆอ่ะ แล้วก็ปีนไปให้ถึงยอดเขาแบบนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณนะ ไพ่ใบนี้เขาจะออกมาเมื่อถึงเวลาที่คุณกำลังจะกลับมา reclaim power กลับมาดึงพลังอำนาจของตัวเองให้กลับเข้ามาอยู่ที่ตัวเองจริงๆ ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นน่ะ ถ้าช่วงเวลานี้มาถึงคุณแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ทาโร่นะคะ เขาต้องการจะสื่อสารอะไรถึงคุณกันนะ โอเค สำหรับวันนี้นะ ถ้าใครหยุดฟังคลิปนี้จริงๆนะคะ หนิงคิดว่าบางอย่างในตัวของคุณน่ะ มันกำลังถูกปลุกให้ตื่นนะ มันมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างในตัวของคุณที่มันเหมือนหลับไหลมานาน เป็นความกลัว ความอะไรไม่เข้าใจตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าไพ่เขาอยากคุยอะไรถึงคุณนะคะ Nine of Earth นะ ไพ่ใบแรกก็สวยเลยนะคะ แล้วก็ King of Fire นะคะ แล้วก็ขออีกใบนะคะ Two of Earth นะ อืม ไพ่ใบเนี้ย หนิงว่าพลังงานเขาออกมาชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าที่จริงแล้วอ่ะตัวคุณน่ะโดยเนื้อแท้เลยนะ เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ในตัวเองอ่ะ คุณสังเกตไหมราชสีห์ ราชสีห์ก็คือเจ้าป่า เป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความ independent ด้วย มีความเป็นอิสระในตัวเอง เชื่อในคุณค่าของตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่อหนิงคิดว่าคุณมีความรู้ความสามารถในการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เป็นจริงได้อะแต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่ามีพลังบางอย่างกดทับคุณอยู่นั่นก็คือ Two of Earth นะคะ พลังแห่งการที่ เอิ่มหนิงคิดว่าพลังงานของคนที่ได้สองเหรียญเนี่ยนะคะ คือคนที่ต้อง manage หลายๆอย่างพร้อมๆกัน บางครั้งคนที่เข้ามาในที่นี้เนี่ยต้องจัดการความคาดหวังหลายๆอย่างพร้อมๆกัน จัดการเป้าหมายหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ จัดการสถานการณ์หลายๆอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งมันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ไปไม่ถึงเป้าหมายดังที่หวังสักที ถ้าพลังงานนี้ตรงนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อซิว่าไพ่ต้องการจะพูดอะไรกับคุณอีกนะคะ The Emperor Two of Fire นะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ คือ คือหนิงคิดเลยนะว่าคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้เนี่ย วางแผนมาก วางแผนเก่งมากๆเลยนะคะ คุณได้ทั้งไพ่เอ่อ Emperor นะคะ แล้วก็ Two of Fire นะ คุณเต็มไปด้วยตรรกะการคิดวิเคราะห์ในทุกๆอย่างทุกๆสถานการณ์ บางครั้งก็ออกแนว perfectionist หน่อยๆด้วยซ้ำไปนะคะ นะคะ จนบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณพยายามควบคุมทุกอย่างให้มันอยู่ตามความคิดของคุณนะคะ คุณเข้าควบคุมทุกอย่างจนทำให้บางสิ่งบางอย่างมันไม่ไหลในแบบที่มันควรจะเป็น มันเลยรู้สึกเหมือนว่ามันยากกว่าคนอื่น ทำไมฉันทำเหมือนเขาทุกอย่างแต่มันไม่ไปโฟลว์เหมือนของเขา หรืออะไรแบบนี้นะคะ หนิงคิดว่าตอนนี้สิ่งที่คุณขาดก็คือเรื่องของการเข้ามา ปล่อยให้จินตนาการของคุณโลดแล่น ปล่อยให้สัญชาตญาณของคุณโลดแล่นบ้างนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องอาศัยทั้งสองสิ่งอะในการที่จะทำให้งานแต่ละอย่างเนี่ยมันก้าวหน้าออกไปได้ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยหนิงคิดว่าคุณน่ะมีสองใบนี้พร้อมแล้วก็คือทั้งแผนการทั้งวิสัยทัศน์ ทั้งวิธีการที่เป็นระบบระเบียบ แต่ขาดก็คือเรื่องของการปล่อยให้สัญชาตตัวเองสัญชาตญาณของตัวเองเนี่ยมัน flow นะคะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยค่ะมันต้องการของสองสิ่งนะในการดำเนินชีวิตไปแบบให้มัน flow flow อ่ะมันเหมือนหยินหยางอะค่ะนะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย มันก็คือเรื่องที่เราจะต้องจัด balance ของตัวเองให้ดี เรามาดูไพ่อีกสักสามใบว่าไพ่เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณอีกนะคะ Queen of Power เอ้ย Queen of Fire นะคะ Queen of Fire นะ แล้วก็ โอ้ Page of Fire นะคะ แล้วก็ Five of Earth นะ ไพ่เขาขึ้นมาบอกว่า บางคนตอนนี้เนี่ยติดอยู่ในภาวะของการคิดว่าตัวเองขาดนะ ไม่ว่าจะเป็นขาดเรื่องการเงิน ขาดเรื่องความรัก ขาดเรื่องความมั่นใจในตัวเอง ความขาดแคลนนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นความขาดแคลนแบบไหน มันก็คือคลื่นพลังของความขาด มันเป็นคลื่นความถี่ต่ำ ซึ่งความถี่แบบนี้มันจะไม่นำพาคุณไปสู่โลกที่ดีกว่าเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันถึงจุดเปลี่ยนของคุณได้แล้วนะ มันได้เวลาที่คุณจะต้องกลับมาเชื่อในพลังอำนาจของตัวเอง คุณมีดีกว่าที่คิด คุณได้ไพ่ราชินีไม้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็น เป็น เอ่อ เป็นบุคคลนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้นะ ใครก็แล้วแต่ที่มีศักยภาพนะ มีความมั่นอกมั่นใจ มีความเป็นอิสระในความคิดนะคะ ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในตัวของทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่มันอาจจะถูกฝังไปด้วยความคาดหวัง ไปด้วย เอ่อ พลังงานลบๆ พลังงานความกลัวความเครียดความกังวลนะคะ สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว มันรอที่จะกำเนิดงอกออกมาจากใจของคุณเหมือนเมล็ดพันธุ์บางอย่างที่มันฝังอยู่ในรากลึกของหัวใจคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ มันได้เวลาที่คุณจะต้องกลับมา Reclaim your power นะคะ กลับมาดึงพลังอำนาจของคุณให้ตื่นขึ้นอีกครั้งนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็จะพบกับเรื่องดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ Page of Fire อ่ะ มันให้อารมณ์เหมือนกันที่คุณจะรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้ง คุณจะรู้สึกมี passion ในการทำอะไรหลายๆอย่างอีกครั้งนะคะ ชีวิตมันจะสนุกขึ้น ชีวิตมันจะเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ แล้วคุณคิดว่านี่คือพลังงานของคุณนะ หนิงคิดว่ามันกำลังจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ บางอย่างที่มันเริ่มจากภายใน แล้วคุณจะเริ่มรู้ว่าสัญชาตญาณของคุณมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณจะเห็นเส้นทางที่มันใช่สำหรับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และอย่ากลัวอย่าลังเลที่จะลองเข้าไปสำรวจเส้นทางนั้น มันคุณอาจจะเจออะไรดีๆในนั้นก็ได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ